สวัสดีครับผม besttoET วันนี้จะมาอัปเดตชีวิตกันสักหน่อยนะครับ หลังจากที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปและห่างหายจากการทำ YouTube ไปสักพักหนึ่ง รวมถึงรีวิวเกมที่กำลังติดอยู่ในช่วงนี้อย่าง zenless zone zero หรือ zzz ถ้าใครอยากดูแต่รีวิวเกม สามารถดูได้ตามเวลาใน Timestamp เลยนะครับ เอาล่ะ หลักๆในช่วงนี้ที่ไม่ค่อยมีคลิปใหม่ๆ ส่วนหนึ่งก็มาจากที่ผมคิดไม่ค่อยออกด้วยนั่นแหละเพราะเพิ่งผ่านช่วงที่ lay off จากงานประจำมาเมื่อสิ้นเดือนสิงหาที่ผ่านมานี่เอง บรรยากาศวันสุดท้ายที่ผมยืนดูฝ่ายสินทรัพย์ตรวจคืนของให้กับทางบริษัท แล้วเขาก็ค่อยๆมาขนของที่เราใช้เป็นประจำออกไปทีละชิ้น เป็นภาพที่ชวนให้ผมรู้สึกเศร้าใจมากจริงๆ แม้ว่าเขาจะมีการแจ้งเราเรื่องการ lay off ไว้ก่อนแล้วหลายเดือนก็ตาม แต่เมื่อถึงเวลามันก็ทำใจได้ยากเหมือนกัน ทำให้เป็นช่วงเวลาที่ผมกลับมาฮีลใจตัวเอง บวกกับความวุ่นวายที่ชีพจรลงเท้า ต้องเดินทางต่างที่เกือบตลอดทั้งเดือน ทำให้ไม่ได้มีเวลานั่งคิดคอนเทนต์ใหม่ๆสักที ซึ่งระหว่างที่ชีวิตไม่รู้จะไปทางไหนต่อ ผมก็ติด Zenless Zone Zero งอมแงม จากการที่เพื่อนมันส่งตัวละครที่เหมือนซักคิวบัสที่สามารถเอาหางมาพันขาได้ให้ดู จังหวะมันได้พอดี กับการที่ผมกำลังจะว่างงาน และอยากหาอะไรเยียวยาจิตใจ เพื่อจะได้ไม่โฟกัสกับความเศร้ามากเกินไป จนเป็นที่มาให้ผมเข้าสู่วงการเกมกาชา จากตัวละครคนครึ่งหนู
Yeah, boy.
ที่หางพันขาได้ตัวนี้ ว่าแต่มันเหมือนหนูตรงไหนวะเพื่อนๆ Zenless Zone Zero เป็นเกมแอคชั่น Hack and Slash งานภาพสไตล์อนิเมะที่มี setup อยู่ในโลกที่จู่ๆ ก็เกิดการระเบิดมิติประหลาด ที่ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ ถูกเรียกว่า Hollow อีกทั้งยังเกิดพวก Ethereal โผล่ออกมาไล่ทำร้าย จนประชาชนพากันอพยพไปตั้งเมืองใหม่ชื่อ New Eridu ก่อนจะค้นพบว่าสามารถดึงเอาสสารใน Hollow มาใช้เป็นแหล่งพลังงานได้ ทำให้มีทั้งหน่วยงานภาครัฐที่คอยจัดการกับการขยายตัวของ Hollow ดึงเอาทรัพยากรที่ได้มาใช้งาน และพวกนอกกฎหมายที่หวังบุกเข้าไปเพื่อหาผลประโยชน์จากการค้นพบนี้ เราจะได้รับบทเป็นสองพี่น้อง วิสและเบล ที่ทำงานเป็น proxy กลุ่มคนที่เปรียบเสมือนไกด์นำทางภายใน Hollow ภายใต้ codename Python proxy ระดับตำนานที่ทุกคนต่างรู้จักชื่อ ที่เบื้องหน้าเราเปิดร้านเช่าวิดีโอ บังหน้าเอาไว้ และทำงานเป็น proxy อยู่เบื้องหลัง ในส่วนของ gameplay มันจะถูกแบ่งออกเป็น สอง ส่วน มีส่วนที่เป็นแอคชั่นและส่วนที่เป็น puzzle โดย puzzle จะมาในรูปแบบของหน้าจอทีวี ให้เราเดินเล่นเหมือนเกมกระดาน ที่มีรูปแบบการเล่นหลากหลาย แล้วแต่การออกแบบในแต่ละด่านนั้นๆ และในฝั่งแอคชั่นที่มี gameplay ที่มันและแอคชั่นของตัวละครที่สลับไปมาแล้วรู้สึกว่ามันเท่มากๆ จึงอาจจะเป็นส่วนที่ดีที่สุดของเกมนี้เลยก็ว่าได้ ในทางกลับกัน gameplay ฝั่งที่เป็นจอกลับเป็นส่วนที่ใครหลายๆคนบ่นว่ามันน่าเบื่อที่สุด จนบางคนก็เลิกเล่นไปเลยเหมือนกัน ด้วยความที่มันใช้เวลาในการเดินแต่ละช่องมากจนเกินไป และยังมีข้อความเด้งมาให้อ่านบ่อยจนน่ารำคาญ แถมตัวหนังสือก็โคตรเล็ก ทำให้ระยะหลัง ผู้พัฒนาก็พยายามปรับสัดส่วนของโหมดจอทีวีให้น้อยลง และมี gameplay ฝั่งแอคชั่นที่มากขึ้น ซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนด้วย ว่าชอบ gameplay ฝั่งไหนมากกว่ากัน โดยส่วนตัวผมมองว่าทั้งสองฝั่งถ้ามันมีอย่างพอดีพอดี ไม่มากและไม่น้อยเกินไป มันจะกลมกล่อมและกำลังดีครับ เพราะบางช่วงของเกมที่มีแอคชั่นมากจนเกินไป ก็ให้ความรู้สึกว่ามันเลี่ยนเหลือเกิน แต่บางทีก็มี puzzle ที่เล่นแล้วน่าเบื่อเหมือนกัน ในส่วนของ mechanic ภายในเกม เรียกว่ามีรายละเอียดยุบยับมากๆ คือถ้าเราเริ่มเล่นใหม่ๆ หน้า tutorial จะสอนเด้งเราอยู่เรื่อยๆ จนคุณเข้าเลเวล ไอ ดี สัก สี่สิบ โน่นล่ะ เพราะฉะนั้นผมจะเล่าแค่ในส่วนเฉพาะของ gameplay ฝั่งแอคชั่นแบบคร่าวๆเท่านั้นนะครับ โดยหลักๆแล้ว เนื่องจากเกมนี้เป็นเกม Hack and Slash จึงมีทั้งการโจมตีธรรมดาที่แต่ละตัวละครจะมี moveset ต่างกัน อย่างตัว basic สุดอย่าง แอนบี ที่มีการโจมตีปกติที่ไล่จาก หนึ่ง ไปถึง สี่ แต่หากในจังหวะที่ สาม เราเปลี่ยนจากการกดรัวๆ เป็นการกดโจมตีค้าง ท่าที่ สาม และ สี่ จะเปลี่ยน moveset ไป ยังมีการโจมตีแบบใช้ skill หรือที่เรียกว่าการโจมตีแบบ อี เอ็กซ์ ที่หากหลอดพลังงานเรามีมากพอตามที่เกมกำหนด เราก็จะสามารถทำ damage ได้มากกว่าแบบที่ไม่ใช้พลังงาน และท่าที่ใช้ก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน แล้วหากเราโจมตีปกติจาก หนึ่ง ไปถึงท่าที่ สาม แล้วใช้ อี เอ็กซ์ ก่อนจะโจมตีปกติท่าที่ สี่ ก็จะเปลี่ยน moveset ไปได้อีก ถัดมาคือการกดหลบท่าโจมตีของศัตรู ซึ่งการกดหลบเองก็มีรายละเอียดแยกย่อยอีก เช่นหากการกดหลบธรรมดาก็จะมีการแอบ slow อยู่แป๊บหนึ่ง แต่หากในระหว่างที่เรา slow อยู่ เรากดโจมตีสวนกลับไปทันที ก็จะเป็นการเข้า moveset ของท่าหลบหลีกอีกแบบด้วย ซึ่งบางตัวละครมีท่า combo มากกว่า สี่ ท่า เมื่อเราหลบหลีกสวนกลับ ก็จะสามารถ skip การโจมตีปกติ หนึ่ง สอง สาม ไปโจมตีท่าที่ สี่ ห้า หก ได้เลย จากการหลบหลีกสวนกลับแบบนี้ ยังไม่พอ เกมยังมีระบบ support ที่สามารถเปลี่ยนตัวละครตรงจังหวะ ที่ศัตรูมีแสงกระพริบสีทอง แล้วเราจะสามารถใช้ท่าตั้งรับของตัวละครถัดไปที่เราเปลี่ยนมาได้ แล้วมันอาจจะสามารถ skip ท่าโจมตีปกติ เหมือนที่ทำกับการหลบหลีกสวนกลับก่อนหน้าได้เช่นกัน หรือในบางตัวละคร เมื่อเราทำการสลับออกมาตั้งรับแล้วสวนกลับไป จะเกิดความสามารถ support รวดเร็ว ที่สามารถเรียกเพื่อนออกมาทำ damage ต่อเป็น combo ได้เลยทันที ถ้าคิดว่านี่หมดแล้ว เกมยังมีระบบ stun ที่เราสามารถสะสมค่า stun ไปถึงจุดหนึ่งศัตรูก็จะยืนนิ่งให้เรากระทืบได้ ซึ่งในตอนที่ติด stun เกมก็จะมีระบบโจมตีต่อเนื่อง ซึ่งสลับตัวในทีมเข้ามาทำ damage กันเป็น combo ไปเรื่อยๆ พอเพื่อนในทีมสลับกันออกมาจนครบ ก็จะยังยืนต่อให้เรากระทืบไปอีกสักพัก ซึ่งจะทำ damage ได้มากกว่าปกติด้วย นี่แค่ระบบ combat ของเกมนะ ยังมีรายละเอียดของความสามารถตัวละคร การอัพ status ผ่านแผ่น disc และอาวุธเสริมพลังอีก คือมันเยอะมากจริงๆ แค่พอเล่นไปเรื่อยๆ เกมมันก็จะค่อยๆ สอนเราไปทีละนิด เป็นเหตุผลที่จนเลเวล ไอ ดี สี่สิบ กว่าแล้ว มันยังไม่เลิกเด้ง tutorial สอนเราเลย ส่วนโหมดจอทีวีขอไม่เล่าละกันนะ ผมทั้งชอบและเกลียดมันพอๆกัน แต่รวมๆแล้วผมอาจจะเกลียดมันมากกว่านิดหน่อย ในส่วนวิธีเล่าเรื่องจะใช้วิธีที่ผสมทั้งแบบ Visual Novel มังงะ Panel และการเล่าเรื่องเป็น Cutscene Based ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการใช้ Visual Novel เยอะที่สุด แต่หากใครรำคาญและไม่ใช่สายเสพเนื้อเรื่อง เกมนี้ก็มีปุ่มกด skip ให้ และเราสามารถไปไล่ย้อนดูทีหลังได้ แต่ได้เฉพาะในส่วนของที่เป็นเนื้อเรื่องหลักและเนื้อเรื่องรองเท่านั้นนะ โดยเนื้อเรื่องเองก็มีความน่าสนใจ สไตล์การเล่าเรื่องที่ดูแล้วรู้สึกเหมือนเรากำลังเสพอนิเมะญี่ปุ่นสักเรื่องหนึ่งอยู่ และความลึกแต่เข้าใจง่ายที่เกมเล่ามาถึงตอนนี้ใน patch หนึ่งจุดสาม ที่มีทั้งความเศร้า ซึ้งฮา และบางทีก็ดูซีเรียส เรียกว่าทำออกมาได้ดีและครบรสมากๆครับ และหากเราชอบตัวละครไหนเป็นพิเศษ เกมนี้ก็มีระบบความสัมพันธ์ที่เราสามารถพัฒนาเพื่อทำความรู้จักกับตัวละครนั้นได้เพิ่มขึ้นอีกด้วย โดยเมื่อค่าความสัมพันธ์ถึงเกณฑ์ เราก็จะสามารถเข้าฉากพิเศษเฉพาะแต่ละตัวละครได้ ที่จะเผยให้เห็น background ของพวกเขา ว่าลึกๆพวกเขาเป็นคนแบบไหนกัน โอเคขอแถมนิดนึง ไม่รู้โฮโยเขาเก็บกดมาจากไหน แม่ง service จัดๆ มาแม่งหมด จะเนื้อนมไข่ เกมนี้เรียกว่าจัดเต็ม คุณดูฟิสิกส์เกมนี้สิ นั่นมันอบไป หรือว่าลูกโป่งน้ำวะ ไหนจะวิดีโอโปรโมทที่เขาทำคนเป็นบ้ากันมาแล้ว ทั้งของเจน
It was too fast. Ruth, there's still one last shipment tomorrow. Then you'll know I was.
และก็ของเบอร์นิส
Tells Mixer's eyes. The snacks are real nice. Soda sound makes dry. I'm lit, you can't deny.
ยังยังไม่พอ ถ้าคุณเป็นต่าน แล้วปลด Mindscape ถึงระดับ หก คุณจะปลดล็อกรูปปกเวอร์ชั่นสีที่จะแอบโป๊นิดๆหน่อยๆอีกด้วย ดูคุณดู แอมบี้ เอ็ม หก ผมกับ เอ็ม สาม นี่มันเกมเก็บกดของมิโฮโยชัดๆ เอาล่ะ เล่นเกมกาชาจะไม่พูดถึงระบบเกลือนี่ก็ไม่ได้ ผมเองก็ไม่เคยเล่นเกมค่าย hoyoverse มาก่อน จึงขอเล่าจากมุมมองของผู้เล่นใหม่ค่ายนี้คนหนึ่งนะครับ เท่าที่สังเกต ระบบกาชาเกมนี้เรียกว่ายกมาจากเกมรุ่นพี่อย่าง Genshin Impact เลยก็ว่าได้ มีทั้งตู้สุ่มตัวละคร limited ที่จะจำกัดเวลาสุ่ม พร้อมกับอาวุธของตัวละครที่เข้าในช่วงนั้นๆ และยังมีตู้สุ่มถาวร ที่มันจะอยู่ตลอด สามารถสุ่มได้เรื่อยๆ ไม่มีการหมุนเวียนตัวละครภายในตู้ และสุดท้าย ตู้แบงบู ไอ้เจ้าอึดงืดอึดงืดที่วิ่งไปมาคอยช่วยเราในโหมด combat ซึ่งประโยชน์หลักของแบงบู ก็จะเป็นการเอามาเสริม buff damage หรือช่วยในทีมธาตุต่างๆของเรามากกว่า ซึ่งถ้าเราใช้ได้ถูกเงื่อนไข น้องจะเสริม damage ของทีมเราได้เป็นอย่างมากครับ ซึ่งในทุกตู้จะมีการการันตีอยู่ เช่นในตู้ limited หากเราสุ่มไป เก้าสิบ roll ก็จะการันตีว่าคุณจะได้ตัวละคร rank S หนึ่งตัว แต่นั่นไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้ตัวที่อยู่หน้าตู้ โดยเกมอธิบายไว้ว่า คุณมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตัวละครหน้าตู้ และ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับอาวุธหน้าตู้ แต่เกมยังใจดี หากคุณหลุด rate ไปหนึ่งรอบ ในครั้งถัดไปที่คุณเปิดอีก เก้าสิบ roll จะการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวหรืออาวุธหน้าตู้ให้เลย ส่วนตู้ถาวรนั้น คุณจะเลือกตัวละครที่อยากได้ ก็ต่อเมื่อคุณสุ่มไปแล้ว สามร้อย roll ครับ และใช่ ทำบุญเยอะๆ ขอให้เทพเจ้าแห่งกาชาอยู่ข้างคุณ ซึ่งการจะสุ่มแต่ละตู้ก็จะมีการใช้ currency ที่แตกต่างกัน แน่นอนว่าคุณสามารถฟาร์มได้ฟรีจากการเล่นภายในเกม ซึ่งหากคุณเป็นผู้เล่นใหม่ ก็จะแจกค่อนข้างเยอะมาก จนสุ่มได้ เก้าสิบ roll ภายในตู้ limited หรือมากกว่านั้นเลยทีเดียว เพราะผมเองก็เปิดอีหนูตัวนี้จากการฟาร์มเอาเหมือนกัน แถมหลุด rate ไปตั้งรอบหนึ่ง แต่ถ้านั่นไม่เพียงพอสำหรับคุณ คุณก็สามารถเติมรายเดือนกับ Battle Pass ก็ได้ ในกรณีที่ไม่ได้มีงบมากในการเป็นสุลต่าน ถ้าไม่อย่างนั้น คุณก็ต้องเลือกที่จะดองไว้ เพื่อไปเปิดในตู้ที่คุณรอ เพราะเกมมีกิจกรรมแจกฟิล์มรุ้งนี้เรื่อยๆอยู่แล้ว แม้ว่าคุณจะเล่นเกมไปจนตันแล้วก็ตาม แต่นั่นก็อาจจะไม่มากพอ ถ้าหากคุณหลุด rate เอาละครับ นี่คงเป็นทั้งหมดที่ผมอยากเล่าให้ฟังเกี่ยวกับตัวผมเองในช่วงนี้ และชีวิตที่ติดเกมเชี่ยนี่แล้ว หากมีเนื้อหาตรงไหนตกหล่นไป ก็ฝากเพื่อนๆ อาจจะช่วยเสริมผมในคอมเมนต์ด้วยนะครับ เนื่องจากนี่เป็นคลิป review เกมคลิปแรก จึงอาจจะติดๆขัดๆไปบ้าง ได้โปรดอย่าโกรธกัน และขออภัยล่วงหน้าด้วยครับ และผมสัญญาว่าจะพยายามลงคอนเทนต์ให้ได้มากขึ้นหลังจากนี้ครับ เพราะว่ากูว่างงานอยู่ยังไงล่ะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับผม besttoET ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ